อ่ะทุกคนไหนลองนี้1 2 3ว่างงาน
นับเลขเป็นปะ
อ้าว
นับเลขภาษาไทย นับเลขภาษาอังกฤษเป็นปะ
เป็น
นับเลขภาษาอังกฤษ นับเลขภาษาจีนเป็นไหม
ไม่เป็น
จบไม่ต้องเล่นต่อ
เธอทำฉันเสียใจ เริ่ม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 
พอแล้วนะอิงมันพอหรือยัง
นี่เอ๋ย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 
แหม
ปลุกใจปลุกใจทุกคนจะตื่นตื่นตื่น
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้คุณอยู่กับ
ติ๊กเจษฎาพร
นี่คือรายการ
ติ๊กชีโร่ติ๊กชีโร่ติ๊กชีโร่ ดีครับ
นี่ครับ
Okay, let me introduce yourself. We are Wangngan Production. Today, we are going to
ว่างก็ครัวแล้ ว
make some cook.
ตอนนี้ก็ EP 2แล้ว
เย้
เราก็กลับมาถ่ายกัน ก็นี่เป็นรายการว่างก็ครัวแล้ว แล้วตอนนี้เราก็มี intro แล้วครับ
เย้
ดึง
ตื่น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 โอเคปุ๊บปุ๊บมึงไปตามเข้าปุ๊บอะไรต่อ
ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าวันนี้ทำอะไรกินกัน เออ
อยากรู้เปล่าไม่อยากรู้ปิดคลิปไปเลย
เอา เอ้ย
เราเลย
ตกลงวันนี้ทำอะไรกิน
นี่ทำอะไรเชฟ
เชฟอยู่ไหนวะ
เชฟทำอะไรกิน วันนี้เราทำเพซะ
ฮะ
เพซะ
ฮะ
เพซะ
ฮะ
ปีศาจ
เพซะ
เอาดีๆ
พิซซ่า
พิซซ่าครับ
แค่นั้นเองก็ตอบดีๆสิเอาวันนี้เราทำพิซซ่ากัน
พิซซ่าหน้าอะไร
น่ารัก
อีกแล้วเหรอ
นี่เต็ง
君の虜になってしまう
โอ้ย
มึงไม่พูดถึงตัวอะไรนะ
ตัดผมใหม่ตัดผมใหม่มาแล้ว
คลิปแรกนะเนี่ยคลิปแรกเขาออกมาแบบเดียว
นี่คือแขก
แขก
เชิญ
ผู้
มีเกียรติ
เกียรติหมายถึงเกียรติแบบเกียรติยศ
ไม่เกียรติหน้ามึงอะ
ก็มาดิก็มาดิก็มาเลยมาดิอย่างเงี้ย
เอาดิ
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้างวัตถุดิบมีอะไร ไปเจอกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าใครจะเป็นคนได้ทำอะไร
วันไหนพวกเราจะมาทำอะไร
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะทำ
ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอ
เราจะทำพิซซ่ากัน พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะวันนี้พูดกันไม่รู้เรื่องแล้ว
อ่ะใครกันอ่ะ3 2 1ไป
ครับวันนี้เราจะมาทำ
พิซซ่าเกี่ยวกับพวกนี้นะฮะแต่ว่ามีเครื่องปรุงประมาณนี้นะครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับเจอกัน
วันไหนพวกเราจะมาทำอาลี
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไร
ทำพิซซ่าครับ
หน้า
น่ารัก
คีมิโนตะ
อันนี้อ้าวพิซซ่าหน้าอะไรอันที่จะทำกัน
เราจะทำหน้านี้หน้าหน้านี้
นี้ เฮ้ยหน้านี้คุณเอ๊ะ
อะไร
หน้ารวมโคพัส
แล้วก็ อะไรก็หน้าอะไรวะ
สลีมา
สลามี่ทำหน้าอะไรนะ
กล้องสลามี่นะเว้ย
แล้วก็ อันนี้
Parma ham
Parma ham ครับผม
มองโน้น
Parma ham
มองตรงนู้น
Parma ham ครับผม
อยากจะบอกว่าเฮ้ยอยากจะบอกว่าเรามีกล้อง2ตัวนะครับอยากจะบอกว่ากล้องมีทั้งกล้องหนึ่งกล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง แล้วเรามีกล้องสองด้วย
กล้องหนึ่ง กล้องหนึ่ง
ใช่
แต่ว่าที่เป็นหลักๆเลยก็คือไอ้ตัวนี้ฮะ เราจะใช้มาร์ชเมลโล่เป็นของหน้าพิซซ่า
ผมยังไม่ตาย
ผมยังไม่ตาย
ใครอยากรู้กับไปดูคลิป เลทอชาเลย
อยากคุ้นไปอีไอ้นี่เลยเดี๋ยวที่13
ส่วนของเราครับผม
รู้เรื่อง
ก็คือแป้งตาขาวผงขาวเห็นเป็นนกยุง
มันคือแป้งฮะมันคือแป้ง
แป้งขาวตาผงนกขาว
หงนก ตัวเหี้ย
อ้าวแล้วตอนนี้เราต้องขั้นตอนเราต้องทำอะไรกันก่อนมั้ง
เดี๋ยวเราเตรียมแป้งก่อนเลยเป็นขั้นแรกฮะเดี๋ยวเรากลับมาดูฮะว่าจะเป็นยังไง
ครับ
เอาภาษาอังกฤษแบบว่าเกี่ยวกับพิซซ่าหน่อย
คาโบนาร่า
กันไก
อะไร ไม่เตรียมไม่มีความเตรียมพร้อมเลย
กันไกลได้มีด
โอ้โหแล้วดูมีดเหี้ยพอเป็นปัท
โจยดูมีดโจยดูมีด
พอเป็นปัทยักษ์เลย
ด้านนี้ไม่เท่าไหร่ดูด้านนี้
หลัง
ไกลปะ
อันนี้สปอนเซอร์เข้า
เฮ้ยลืมบอกนี่ ลืมบอกว่ามีนี่ด้วยมีนี่ด้วย
สปอนเซอร์เหรอ
เข้า
ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ได้เข้าแต่เข้าได้ครับเข้าได้ยังว่างอยู่ฮะสปอนเซอร์ยังว่างอันนี้คือสปอนเซอร์แต่ถ้าเกิดอยากเข้าจริงๆอ่ะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้ อ่ะอาจจะไม่ชัดเราทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้ สองกล้องสองกล้องสองกล้องสนุกละกู
ตรงนี้ด้วย
คนตัดเก่งอยู่แล้ว
เอ้ยอย่าชมมาก
มันจะไหลไปอย่างนี้
เชื่อกูเหอะย้ายมันไหลเลย ย้ายมันไหลเลยมันเหนื่อยจริง
โอเคครับนี่ก็เรากำลังตวงแป้งอยู่
ตรงอย่างยากลำบาก
ตวงยากมากเราจะใช้แป้ง 450 กรัมครับก็เป็น2ถ้วยของอันนี้พอดี
ใช่เหรอ
ใกล้ดีว่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมไม่ใช้ทีเดียวแบบถ้วย 450 กรัมไปเลย
เอากูมีแค่นี้อ่ะโทษครับ ผมมีถ้วยแค่นี้ครับ
โอ้โหคุณแจ็คเสียภาพพจน์หมดแล้วพูดอะไรเนี่ย
ผมขอโทษคนดูด้วยครับแล้วเนี่ยเราก็ได้แล้ว
ไหน present หน่อยว่ามันคือแป้ง
มันคือแป้ง กระต่ายขาวก็คือแป้งตาขาวผงขาวเห็นเป็นนกยุง แล้วเราก็จะเทแล้ว แต่เราต้องรอ
มันคืออะไรอ่ะนั่นคืออะไร
อันนี้มันคือยีสต์
น้ำมะนาวชัด
ลองดมดูคุณดูลองดมดู ได้กลิ่นไหมล่ะคุณดู ดมเข้าไป
คนดูบอกชื่นใจ
โคตรเหม็นเลย เดี๋ยวข้าวบูดส่วนผสมแป้งฮะก็จะมีอยู่3อย่าง ก็คือน้ำตาลเกลือ แล้วก็ยีสต์นะฮะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของแป้ง แล้วก็น้ำมันมะกอก เข้าได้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 แล้วก็ มีแค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราผสมแป้งกันก่อนที่เราจะผสมแป้งเราอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ
แล้วมึงล้างยัง
ยังเดี๋ยวจะล้างอยู่ ก่อนล้างมือนะครับ เราต้องหน้า เราต้องหลัง เราต้องตรงนี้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  จำไว้นะเด็ก
อร่อย
เราต้องล้างมือให้สะอาด
เรามีกล้องแค่2ตัวนะ
เราต้องล้างมือให้สะอาดแบบนี้แบบนี้ โอมา
อันนี้คือใครจะทำ
เอาเช็ดมือดิ
เหมือนไอ้นี่เลยอะไรวะพวกแบบว่าหมอผ่าตัด แบ็คแจ็คแบ็คแจ็ค
โอเคฮะ โอเคเราจะอะไร เราก็จะผสมแป้งกัน แป้งที่เราตวงไว้เทลงไปแล้วก็เทให้เยอะไป
ก็เกลือ2ช้อนชานะครับ
แล้วถ้าไม่ใช่2ช้อนชาครับ
ก็หลายช้อนชาจะเอาช้อนหน้าไปไหนเหี้ย ขอโทษครับ
ดูจังนะช่องเด็กดูเยอะ
target เราเป็นผู้ใหญ่
ครับผม
ผู้ใหญ่ที่ยังไม่อยาก
ใครดูได้ก็ดูดูได้ไม่ต้องดูเข้าใจปะ
เกลือ2ช้อนชา
เล่นหน้าด้วย
น้ำตาล1ช้อนชาครับ น้ำมันมะกอก2ช้อนโต๊ะก็นวดไปนะครับจนกว่า แป้งมัน
จะเข้ากันให้เป็นปูฟู
จะเนียน
ตัว
ทำไมไม่โรยแป้งใส่มือก่อนจะไม่ติด
อ้าวมึงไม่บอกกูเนี่ย
มึงก็เป็นเชฟนะ
กูไม่ได้เป็นเชฟ กูเป็นแค่คนที่ทำอาหารเป็นแต่ไม่ถึงกับเป็นเชฟเข้าใจปะ
ที่ทำอาหารให้ผู้ป่วย
ผมก็
โรคไตแต่ใส่น้ำปลาประมาณครึ่งขวดอ่ะ
คุณพูดอะไรกู พูดอะไรคุณเนี่ยจริงๆแล้วเราจะทำอะไรเรารักษาความสะอาดให้ดี
เป็นไหม
ไอ้อะไรตกพื้นอ่ะแจ็คอะไรตกพื้นอ่ะ
อ๋อ
แจ็ค
เอ้า เอาโทษครับ
เอียงอีกมือนึงดิ จะบอกว่าอยู่โรงพยาบาลทำงี้ป่ะเนี่ย
บ้า
โรงพยาบาลชื่อดัง
โอ้โหขึ้นสูงเลย
โรงพยาบาลชื่อดัง
โรงพยาบาลชื่อดังแถวย่านนนทบุรี ไม่ใช่ย่านงามวงวาน
เขารู้หมดแล้ว
มึงสโคปตะแคบเลย
แจ็คกูเพิ่งเห็นผมมึงไหนมึงกดกล้องหน่อยดิ ผมทรงเหี้ย
มันเป็น signature ผมจะเป็นร่างไปกีตาร์
ก้มหน้าหน่อยก้มหน้า
ไม่ เนียนเลยนี่มันยังไม่เนียนเลย
ไอ้สัตว์แม่งพูดมากจังมาทำดิ เอาล้างมือยังมึง
ล้างมือยัง
มือไม่ล้างไอ้เหี้ย
ล้างแล้วล้างไงก่อนหน้านี้แล้ว พอนวดแป้งกันได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ
ประมาณกี่นาทีครับเชฟ
ประมาณ1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมง
โอเคอัดแล้ว สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแกล้งเพื่อนๆครับ นี่ แก้วนี้ กับโค้กแต่ว่ามันจะไม่ได้มีแค่2อย่างมันจะมีน้ำส้มสายชูด้วยโดยการที่เราจะเอา2อย่างนี้ไปผสมกันแล้วก็เติมส้มสายชู
แล้วก็ต้มปลาด้วย
แล้วก็ต้มปลาด้วยไง ยัง
ไม่มีอะไรปกติ
ยักไปไหนย่าเขาจะกินพิซซ่า
เสร็จแน่ เสร็จแน่ ไอ้โดนมันเลิกกินน้ำก่อน โดนมันเลิกกินน้ำก่อน
ไอ้โดมสะอึกไม่อยู่แล้ว
คือต้องกินเหรอ
กินน้ำก่อน
โอ้โห
กินน้ำก่อน
ไม่เชื่อไม่แน่น้ำส้มสายชูมันอาจจะมีปฏิกิริยาทำให้มึง
ไม่มีน้ำส้มสายชู
ไม่มี
ไม่มีอันนี้มีแค่โค้กเดียว
นี่กลิ่นเหมือน
น้ำโค้ก
กลิ่นเหมือนกลิ่นตัวคนอ้วน
บุลลี่ปะเนี่ย
อึกเดียวอึกเดียวอึกเดียว
หายจริง
หายเลยหายเลย
กูหายแล้วเนี่ยจริงปะ
ไม่จริงมึงแกล้งไงเมื่อกี้มึงสะอึกอยู่เลยแต่พอพวกกูมามึงแกล้งหยุดสะอึก
เข็ดแน่ for YouTube for YouTube for YouTube
นี่กลิ่นแม่งเหี้ยมากเลยนะ
for YouTube
มึงก็ไม่เอาเหี้ยอย่างอื่นมาให้มันแดกไอ้เหี้ย
for YouTube
จิบเดียวนะ
จิบเดียวจิบเดียว เข็ดแน่ เข็ดแน่
อ่ะ
ขออีกคำละกันขออีกคำละกัน
โอ้ยมันกลิ่นมันแย่มากมึงดมดิ
กูไม่ได้กิน
ผู้ชมดมกลิ่นครับ
พวกอาจจะได้กินก็ได้นะ
อ้าว
ไม่ใช่
อ๋อ
อุ้ยหอมจังเลย
ไม่ได้กิน
นี่มัน
โควิด
ลอง
นี่มันเครื่องดื่มอะไรกัน
กูดมแล้ว
น้ำเหี้ย
เยี่ยมมากกลิ่นเยี่ยมมากกลิ่นเอามือตบมือต่อมามึงกล้องอะไรกลิ่นมึงกลิ่นตัวไอ้นินอ่ะ
คือตอนแรกมึงตื่นอยู่ใช่ไหม
จริง
ถามจริง
มา
มันแย่ขนาดเลยเหรอ ไม่มั้ง
ขออีกคำละกัน
เข็ดแน่
ออกพูด เสร็จแน่
ตอนนี้เป็นไงบ้างเชฟ
นี่แป้งก็ได้ที่แล้วนะครับ
ง่วงเหรอ
ง่วง
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอยู่
เอามาแบ่งเป็น 4ส่วนนะครับ แล้วก็เอาออกมารีด
ทำไมต้องแบ่งอ่ะ ชิ้นเดียวไม่ได้
ได้
มันใหญ่เกิน
มึงถามมากยังถามมากยัง
อยากรู้อยากรู้อยากรู้เฉยอยากรู้เฉย
ดูคลิปทำพิซซ่าใน YouTube บ้างครับ
แค่ลิงก์สอนทำพิซซ่าข้างล่าง
สอนทำพิซซ่าไหม
เราพวกเราเงียบ
พอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วสลับกล้องล่างเลย
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลย
เช็ดยัง
ความอร่อยอยู่บนโต๊ะความอร่อยอยู่บนโต๊ะ
ความอร่อยอยู่บนโต๊ะความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญ
อ๋อ
เนี่ยเช็ดโต๊ะอ่ะ
เช็ดหน้า
ไป
ก็ต้องเล่นให้ได้อะ ผมยังไม่ตาย
ซูมเข้ามาใกล้ไม่รู้เลย รู้ airtime ตัวเองเลย
ไอ้ที่นี่เขารอดแล้วคลิปเนี้ยเขามีจุด save แล้ว
เขามีจุด save ตัวเองนะ มาปุ๊บรู้ airtime ตัวเองแล้ว อันนี้จะเป็นจะต้องใช้แป้งแบบแป้งทำครัวไหม
แป้งทำครัว
แป้งทำ
มึงจะใช้แป้งทาตัวมาโรยไง
เอาแป้งโรยมาไอ้นี่หน่อย โอเค วันนี้เราก็จะโรยแป้งในไม้มือสั่นทำไมมือสั่นน่ะ
ไปดิ
สั่น พอแล้ว
อ๋อ ก็ไม่ห้ามสักทีก็เทดิ
อันนี้สรุปว่าเราจะทำแค่2ชิ้นพอ
เราทำ2ชิ้นพอครับผม
ทำเยอะเปลือง
ขอแป้งหน่อยดิขอแป้งหน่อยดิ ขอแป้งหน่อยดิ
โรยแป้งโรยมา
ขอแป้งหน่อยดิโอเค เอาทุกดอก
ไอ้แจ็คเล่นแป้งโอ้โห
ไม่อยากเล่นเลย
เอากล้องไปถือไหม
โอเค
เนี่ยแล้วมันก็ถ่ายยากเนี่ย
ทำไม
สลับกลับมามุมเดิม
อ๋อขอโทษ
มันได้เหรอวะ กูถามหน่อย
ต้องกดหน่อยกด
มานี่เดี๋ยวกูเอง
มึงอาจจะไม่เชี่ยวชาญเรื่องการรีดแป้งไง
จริงๆกูช่ำเรื่องนี้
ใช่ใช่
แป้งมันโหดนะ
แป้งมันโหดวะ
ดูสนใจคนนี้ก็
ทำอะไร ไม่เกรงใจสิวขึ้นเลย
ทาแป้งเสร็จแล้วก็ทอดแดกแม่งเลยละกัน
มอง มึง
วันนี้เสร็จไหมเนี่ย
มันเยิน มันเยิน บูเติมแป้งก่อน
อย่า พี่เก็บไปล้าง
โรย
เติมแป้งก่อน
นี่ก็คือ
เนี่ยมัวแต่เล่นทานหน้ามึงไม่โรยแป้งใส่
เดี๋ยวนี้เป็นยุคแล้วยุคผู้ชายเข้าครัว
ผู้หญิงอะ
เล่นเกม
เล่นเกม
รอกิน
กูว่าเริ่มละ
อ๋อเริ่มได้กินแล้ว
เริ่มคันหน้าแล้วเดี๋ยวไปล้างหน้าแล้ว
เบาแด้ทุกคนพวกเรา first time กับการทำ make พิซซ่า
พูดภาษาไทยเหอะ ทำไมจะยากขนาดนี้เอ้ยได้แล้วได้
อย่าแผ่ว
อย่าแผ่ว โอเคผมจะลงแล้วจะลงแล้วกูจะลงแล้ว
โอ้เลิศ
เฮ้ยดีอันนี้ดี
อันนี้ดีอันนี้ได้
เร็วเร็ว
เร็วเนยมาไอ้โนมาโนมาเชฟมา
ไม่มึงโรยไปก่อนเลย
เชฟมา
โนมานี่ที่เป็น
เชฟมา
ที่มันไม่ใช่ปลาแล้วของกูอะ
เรามาไม่ใช่ปลา
โนมา
โนมา
ภูอยู่ตรงนี้
แป้งหมดแล้วอ่ะ
อีกแล้วนะอีกแล้วนะอีกแล้วนะเราอ่ะ ขี้แซวนะเราเดี๋ยวนี้เราขี้แซวนะ ปูแล้วปูแล้ว จานมันบางไหมว่าจานผมว่ามันบางไง
พิซซ่าบางกรอบไง
อ๋อบางกรอบ
บางกรอบ
จานอย่าไปดึงจานอย่าไปดึง
จานมันจะเลื่อนมันจะเลื่อน
จานอย่าไปดึงมันรู้แล้ว
เอานี่โปะดิ
บอกมันจะเลื่อน
จานเละ
มันขาดแล้วทำไง
มีอยู่วิธีทำหนึ่งง่ายที่สุดครับท่านผู้ชม
เนี่ย
ซื้อกินเถอะ
มันเองนั่นเอง
ตอนแรกท่านผู้ชมก็คิดดีๆแหละเรื่องซื้อกินอะปกติแหละแต่พอมองหน้ากูแล้วไม่ซื้อกินแล้วเริ่มจะซื้อกินอีกอย่าง
จะทำแบบเมื่อกี้แต่ไม่ทำก่อน
ใช่เปลี่ยนเรื่องทันทีไม่รู้ทำไม
เดี๋ยวเราจะทำนี่
ลง base ลง base
อันนี้เริ่มมาว่ะ
base ก็คือจะเป็นซอสอันดับแรก
เริ่มรู้แก้ว
นี่
นะครับอันนี้
เชฟของจริง
อันนี้ก็คือซอสที่เราจะลง
รอบเมื่อกี้เป็นตัวอย่างแบบผิดๆรอบนี้
ใช่ ก็จะ
ผิด
ซอสที่เราจะลงกัน
พวกมึงอย่างไอ้นี่ไอ้อีกมันอุตส่าห์โชว์เขาหลักไอ้เหี้ยก็เหี้ยพูดเลย
ซึ่งตอนนี้ซอสที่เราจะลงก็คือตัวนี้
มึงไม่ให้กูแป้งเสร็จเราค่อยพูดอย่างนี้
หลังจากที่เขาทำกันเสร็จแล้วเราจะมาทำกันเฮ้ยอย่าแย่งซีนดิอย่าแย่งซีนดิ ก็พูดอยู่เนี่ยขอ airtime หน่อย
ข้างโนอ่ะ ทีนี้ก็เดินเหมือนเล็กเหงาไม่มีที่ไปเมื่ออยู่ฝั่งนี้เออนี่
เปิดไม่ออกก็เปิดให้หน่อย
ระหว่างที่เชฟโนกำลังแนดป่วง
นวดแป้ง
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคุณเอ๊ะ
ขอบคุณทุกคน
ถูกแล้ว
ทำไมอ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชม
เรามาหาเรื่อง
ตรงนี้จะ
เรามาหาลุยเครื่อง
เรามาหาเรื่องคุย
ไปเปิดคณะ
ตกลงอันนี้ใครทำ
ไอ้โน
วันนี้วันของมึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของไอ้โน
ของเขา
วันของเขาดูวิธีทำถูกๆเมื่อกี้ทำวิธีทำผิดผิด
อะไรจะรีบพูดไปไหนแล้วค่อยๆพูดก็ได้
ไม่มีใครแย่งไม่มีใครแย่
งหรอกอันนี้ทำของมึงเลย
อันนี้ไม่ทำผิดอันนี้ทำถูกแล้ว
ขนาดไม่มีใครแย่งมึงนะขนาดไม่มีใครแย่งมึงนะเนี่ย
เอาไว้นั่นจิ้มก่อนซ่อม
ซ่อม
เล็บกูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เนี่ยเมื่อกี้ยังบอกว่าความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญ แล้วซอสมันจะไม่ไหลลงไปข้างล่าง
ไม่มี
ไม่มีซอสไหล
ไม่มีที่เหลือเลยตรงนี้ซอสเต็มเลย ลิขสิทธิ์ทั้งนั้น ลิขสิทธิ์ทั้งนั้นพอพูดถึงลิขสิทธิ์อยากจะบอกว่าเลทอดที่ถ่ายมาน่ากินมากอะไร เลทอดที่ถ่ายมาทุกคลิปที่ผ่านมา30กำลังน่ากินเลย อ่ะต่อกันเลยแล้วกันไปเลย
ทำไมกลับมาหา
หมูน่ากินสุด
ยีเนี่ยน่ากินว่ะ
เคฟ
ใช่หมายถึงอันนู้นน่ากินอันนี้อะไรไม่รู้อะ
อันนี้เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
ป้า ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะมาลงทันพ่อมึง ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ทามาเฮม
ชื่ออยู่นี่ชื่ออยู่นี่ชื่ออยู่นี่
แสดงว่าไทยก็ไม่มีแน่เลยนะ
อ๋อไม่ใช่เว้ย
ทำไม
ไอ้กล้อง ไม่รู้
อันนี้บ้านชิคเก้นสเต็ก
โอเค
ชิคเก้นสเต็ก
อะไรนะ
มันคือส่วนไหนของไก่
อันเนี้ย
เราก็อยากรู้เยอะนี่ เขาก็ไม่ได้รู้เหมือนทุกคนแหละ อันนี้อะไรอันนี้อะไรครับ
สลามี่
กล้องไม่รู้
ต้องไปตัดตรงนู้นดิมึงหันหลัง
หนูต้องไปตัดทางนู้น
ภาษาหนังก็เรียกว่า
ใกล้ไป
ใกล้ไป
ซาลามี่ครับ
ซาลามี่
กูต้องการพื้นที่
ไอ้ภู
สลีมา
เอ๊ะ เย่
อันนี้ซาลามี่
นั่นซาลานั่น
อันนี้ซาลามอะลัยกุม
โอ้ยมึงเล่นมุกนี้เลยเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
แม่งประเทศไทยยิ่งดราม่าเก่งอยู่
เฮ้ยไม่ดิไม่เอาดิคนเดียวพอแล้ว คนเดียวพอแล้ว
เดี๋ยว
อย่าไปทั้งช่องดิ
อารมณ์เกม
แล้วมันเป็นโลใส่ตอนไหนอ่ะ
มาเป็นโล่เหรอ
เออ
แต่นี่ไง
แม่งวางทุกอันไม่มีอะไรไปวางบนนี้เลย
เรื่องนี้วาง
ค่อยๆพูด
ไปแบ่งมันนู้น
พูดไม่รู้เรื่องก็พูดอย่างไรเลย
น้องพูดอย่าไปตรงนู้นนะคะ
ทำไมกูโดนบังตลอดเลยวะ
ก็บอกว่าโน
อันนี้แหละ
ใส่นู้น
เดี๋ยวใส่นู้น
ก็โรยเฮียนั่น
รับหน้าโดมพอดี
มาเป็นโล่
นอกจากใส่ธรรมดาแล้วยังใส่ได้อีกอย่างนึงนะ
ใส่หน้ามึงไง
อุ้ยเหมือนอยู่
แน่นๆเมื่อกี้ที่ถ้าลงไปซดกับพื้นนี่ก็คือได้หนึ่งดอก
เจ็บแน่ๆดูทรงแล้วเพราะแม่งใกล้มากเลยเมื่อกี้แบบใกล้หน้าจวด
ลายมองไม่ทันก็ไม่เห็น
ๆพออย่างนั้นก็ replay ดูซะเลยอ้าว replay
ก็รีบวางจริง
กูเล่นคนเดียวอีกแล้ว
โยน
เดี๋ยวแล้วอันนี้ไม่ใส่หรอ
ใส่ดิ
ใส่ที่หลังนะใส่เนี่ย
ไม่ได้ แล้วดูมันใส่ดิมันใส่ทั้งแผงเลยอะไรเนี่ย รอก่อน
แล้วก็เอามาแดกกันนะ
โต๊ะสะอาดเช็ดแล้ว
คือมึงไม่บอกเลยว่าจะโรยอ่ะ
เอาก็ใส่หน้าไง
อ๋อใส่หน้าใส่หน้ามึงเนี่ย
เนี่ยแล้วเห็นไหมเขาก็ไม่เล่นด้วยมีแค่กูกับมึงเท่านั้นแหละที่เล่นกัน
จะวางอย่างเดียวเลย
มาเล่นกับกูนี่กูรออยู่คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวมันเงียบไงเดี๋ยวมันเงียบ
เดี๋ยวมึงก็บิดอีกอ่ะ
ก็สายสวยไงเขาเป็นเชฟคุณไม่ใช่เชฟคุณไม่ต้องพูด
คุยอะไรอ่ะ
อะไรเพื่อนกูเป็นเชฟจากโรงพยาบาลชื่อดังย่านงามวงวาน
มึงยังสะโขบไม่เลิกอีกเหรอ กายเขารู้เลยกายให้เพื่อนโดนไล่ออกแหละดูทรงแล้ว
อันนี้เป็นหน้าสำคัญหน้าสำคัญ
หน้าสำคัญ
จริง
กูกลัวมันเป็นโรคมันไหม้ก่อนที่แป้ง
เออว่ะ
เอ้า
เอา
ตอนท้ายเปล่า
ไม่ทันแล้ว
กูโรยแล้ว
ไม่ทันแล้วเชฟ
ยังเอาออกได้อยู่นะ
ห้ามเชฟไม่ทันแล้วจังหวะนี้
โอเคใส่แค่นี้พอไอ้เหี้ยโรยชีสไปด้วยมึง
โรยชีสด้วย
เอาชีสทับเหรอเอาชีสทับมันจะได้ไม่
อ๋ออันนี้มันจะหวานไงเพราะนี้มันจะหวานใช่ป่ะพอโรยชีสเสร็จปุ๊บมันจะเค็ม
มันจะไหม้ มันจะไหม้เลย
แล้วมันก็จะกินไม่ได้
ต้องก็จะเสียทั้งแผ่นเนี่ย
แล้วทำทำไมเนี่ยมึงว่าวันนี้ใครทำ
ไอ้โหน่งไง
ทำคนเดียวเลย
ทำคนเดียว
อยู่คนเดียว
ตั้งใจสุดๆ
ไม่ทำ ไม่สนใจเพื่อนแล้ว
มุกไม่หาอะไรทั้งนั้น
ไม่ชงไม่อะไรทั้งนั้น
มันไม่ตั้งใจหรอกถ้ามันไม่อยากกินนะ
มันหิว
ใส่แล้วไม่สนใจ
โอเคเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวก่อนถามคำหนึ่ง
อะไร
อันนี้วางตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว อันนี้วาง
ใช้ไปตั้งนานแล้ว
อ๋อใช้ไปแล้ว
แต่ประกอบฉาก
แล้วไม่เก็บอ่ะ
ฮะก็ไม่มีใครเก็บกูไม่เก็บอ่ะ
ก็คือเซตไว้
เซตไว้
เซตไว้เฉยๆไม่ต้องใช้ เอามาวางยังไม่ได้พูดเลยรีบไปไหนละ
พวกเรา ไปอบกัน
เอา
หมายถึงอบเอาพิซซ่า
อบกำน้ำตาย
ตื้อเพลงที่อะไรอะ
กำลังตาย
เอาไปอบ
เราไปอบกันท่านผู้ชม
ใช่โอเคเราใส่ไปแล้วเดี๋ยว
เราปิดเตาเลย
เราปิดเตา
แล้วเดี๋ยวเราวางเลยนะ ไปปิด หนีบนิ้ว นั่นแหละครับเดี๋ยวเรารอกันต่อไปว่าพิซซ่าจะออกมาหน้าตาเป็นไง เทปเราหลังจากนี้เดี๋ยวเราทำอะไรกันต่อ
รอกินพิซซ่า
แค่นั้นเลย
และนี่ก็เป็นพิซซ่าที่เราทำเสร็จแล้วครับก็ออกหน้าตาเป็นอย่างนี้
น่าเยอะหน่อย
น่าเยอะมากเลย ไม่รู้สุกไม่สุกแต่ที่รู้หิวมาก
ตัดเลย
เอ้ยเอาด้วย
อันนี้ไม่ออฟอยู่ป่ะ
โอ้ยถูกแล้ว
อะไรวะ
มึงเคยดูงานแต่งเหรอ
อ๋อ อย่าบอกใครนะ
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
คลิปนี้อย่าดูตอนดึกนะ
บอกตรงอาหารยากมาก
หรือไม่ก็ดูตอนหลังเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมาดูตอนแรกจะ work ที่สุดเพราะว่าอาจจะ damage รุนแรงไปหน่อย
ไม่ทำไมอันนี้น่ากินจัง
น่าดี
กูให้เกียรติกูชิมก่อนเลย
แขกกิน
เดี๋ยวดิเฮียยังอีกอันนึงยังไม่ได้เลย
อีกอันนึงก็อีกอันนึงดิไม่กินหรอกรสมันเมโล่อะ
กิน
ไม่กูไม่เอา
ใครจะกินก็กิน
ไม่รู้แต่กูกินก่อน
เอาโอเคไป
เอา
แบมือ
แบมือ
คือถ้าชิ้นนนทำดีๆก็จะได้กินกันทุกคนแหละ
เฮ้ยร้อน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 จริงร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
ของเองนะ
ลองนะลองนะลองนะ
ม้วนเลยม้วน
ม้วน อุ้ยอันนั้น
เฮ้ยหยิบผ้าหน่อยเนี่ย
เฮ้ยหน่อย
หยิบผ้าหน่อยเลยไม่ใช่ผ้าโน้นผ้าหลัง
หันมากิน โอ้
อร่อย อร่อย
แป้งไม่สุก
ไม่ได้ ก็ไม่ให้กินนะที่เนี่ย อยู่บ้านเพื่อนครับ
แต่ดีมากเลยดูดิ
มันยังไม่สุกอ่ะ
ไม่สุก
เนี่ยมันกินไม่ได้ด้วยประเด็นอ่ะ
อันเนี้ยกินได้อันนี้กินได้พอได้โอเคสำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้และอีกชิ้นหนึ่งก็เดี๋ยวอาจจะเก็บไว้ก่อน อาจจะเก็บไว้ให้ที่เหลือกิน
อืม
โดยที่
ยังเลย
เราเนี่ย อาจจะให้เพื่อนสุ่มกินว่าอันเนี้ยอร่อยไหมแต่ที่รู้ว่าอันเนี้ยอร่อยอันเนี้ย work เลย ถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
ผมตั้งไว้
subscribe
ผมตั้งขายไว้
ให้กับช่องว่างงานของเราด้วยครับ ส่วน EP ต่อไป ครัวอะไรอ่ะครัวอะไรอ่ะไม่ใช่ <laughs> ของโอน่า
ว่างก็ครัว
ว่างก็ครัวแล้วใช่ไหมว่างก็ครัวแล้วจะเป็นอะไรต่อไป ติดตามดูครับแล้วนั้นไว้เจอกันวู้ฮู้
วู้ฮู้
อย่างง่วงดิอย่างง่วง อร่อยเฉย
อร่อย
อร่อยเฉยอันนี้อร่อยจริง
เฮ้ย
อร่อยปะ
มันกรอบมันกรอบแล้ว กรอบแล้วมันหวาน
คุณดูดิ คุณผู้ชมดูดิเนี่ย พอหลังจากปิ้ง
เฮ้ยอร่อยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปอบเดี๋ยวกูไปอบก่อน
คือมันหวานเว้ย มันเป็นโลกมันหวานอยู่แล้วอะแล้วพอแบบเข้าไมโครเวฟปุ๊บมันกลายว่าข้างบน texture
เธอเหมือนน้ำเชื่อมอ่ะ
ใช่ข้างบน texture มันกรอบมันเลยแบบ หวาน
ก็ได้เดี๋ยวเอานั้นให้เพื่อนชิม
ส่วนที่เหลือเราก็
สงอม
แดกแม่งซะเลย bye bye ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ว่างงาน